สวัสดีครับมาดูวิธีนวดแป้งซาลาเปาทอดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็จะได้ซาลาเปาแบบนี้นะครับ แนะนำให้ใช้แป้ง ตา โลตัสนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์โลตัสนะครับถ้าเมืองไทยนะครับ แป้ง1กิโลนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ1กิโลนะครับ ผงฟูนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับ ผงฟูนะครับ <coughs> เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชานะครับ ต่อแป้ง1กิโลนะครับแล้วก็ร่อนรวมกันนะครับเบกกิ้งโซดานะครับ ซาลาเปาทอดนะครับ เราก็จะร่อนรวมกันนะครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆ เราจะร่อนแป้งรวมกันพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาผสมเครื่องนะครับ มาดูนะครับขั้นตอนผสมเครื่องนะครับน้ำตาลทรายนะครับ300 กรัมนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับ ถ้าครึ่งกิโลก็เอา2หารนะครับ น้ำนะครับเป็นน้ำอุ่นค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับ475 กรัมนะครับถึง480 กรัมนะครับน้ำนี้ไม่ตายตัวนะครับ แป้งแต่ละยี่ห้อก็จะไม่ตายตัวนะครับ น้ำค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำตาลทรายจะได้ละลายนะครับ เราก็จะคนๆให้น้ำตาลทรายละลายแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเมื่อเขาเย็นนะครับ ไม่ต้องเย็นสนิทนะครับอุ่นๆนะครับ เกลือนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ เกลือนะครับ เกลือเนี่ยเพิ่มได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ เค็มนะครับ เกลือนะครับแอมโมเนียนะครับ2ช้อนชานะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับแอมโมเนียนะครับ2ช้อนชานะครับ ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับน้ำมันพืชนะครับ ตามด้วยไข่ขาวนะครับ2ใบนะครับ ตามด้วยไข่ขาวนะครับ2ใบนะครับ ซาลาเปาสูตรนี้จะไม่ใส่ยีสต์นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ยีสต์นะครับพอทอดแล้วเขาจะไหม้เร็วนะครับ ย้ำนะครับยีสต์ใส่แล้วนะครับเขาจะไหม้เร็วนะครับตอนทอดนะครับ เราก็ใส่แป้งนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ โยเกิร์ตนะครับ100 กรัมนะครับโยเกิร์ตธรรมชาตินะครับโยเกิร์ตไม่ได้ผสมอะไรนะครับนี่นะครับหรือจะใส่โยเกิร์ตที่มีขายตามเซเว่นก็ได้นะครับ โยเกิร์ตที่เขาผสมก็ได้นะครับ100 กรัมนะครับ โยเกิร์ต จะใส่ให้เขาเพื่อให้เขานุ่มนะครับ โยเกิร์ตนะครับ100 กรัมนะครับต่อแป้ง1 กิโลนะครับเราก็จะคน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 นะครับให้เขาเข้ากันค่อยมือซาวนะครับเหมือนกับซาวปาท่องโก๋นะครับ เราจะไม่ใช้ยีสต์นะครับเราจะใช้โยเกิร์ตแทนนะครับ ไม่มีคำว่ากักนะครับไม่มีคำว่ากักนะครับจะบอกไปให้ครบทุกตัวนะครับที่เราทำขายทุกครั้งนะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับเวลาหมักแป้งก็ไม่ตายตัวนะครับเราจะหมักแป้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมากลับแป้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานวดแล้วนะครับ เขามีความแข็งนะครับเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปได้นะครับ ให้เราสังเกตให้ดีนะครับแป้งจะไม่แข็งและก็จะไม่เหลวนะครับ ถ้าแป้งเราแข็งนะครับพอไปทอดแล้วก็จะไม่ค่อยฟูนะครับแล้วก็ ผิวของซาลาเปาก็จะแตกนะครับถ้าเกิดว่าเขา แข็งเกินไปนะครับ แต่ถ้าอ่อนเกินไปเหลวเหลวนะครับเขาก็จะแตกเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ สาวไปลึกๆนะครับ สาวแล้วก็ดึงนะครับ สาวแล้วก็ดึงนะครับ ไม่ยากนะครับถ้าเกิดเขาแข็งเราก็พรมน้ำแบบนี้นะครับ ใส่นะครับรู้สึกว่ามันจะแข็งไปนะครับ ให้เราสังเกตแป้งที่เรานวดนะครับ แบบขนาดนี้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะจับแป้งให้ดูนะครับ ยังแข็งอยู่นะครับยังแข็งอยู่ก็ใส่น้ำไปนะครับพรมน้ำไปนะครับ ให้เราสังเกตให้ได้นะครับ การทำการนวดนะครับ เราต้องใส่ใจเข้าไปนะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะหมักแป้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ เมื่อครบเวลา2ชั่วโมงแล้วเราจะมากลับแป้งนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะ ยังไม่จบนะครับยังมี คลิปอีกคลิปนะครับต่อจากนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าเราเมื่อครบเวลาแล้วนะครับเราก็จะกลับแป้งนะครับ มาดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนกลับแป้งนะครับ จะหมักแป้งไว้ก่อนนะครับ มาดูนะครับแป้งที่เราหมักครบเวลานะครับ2ชั่วโมงนะครับเราจะมากลับแป้งนะครับ เราก็จะกลับแป้งนะครับเราก็กลับแป้งก็นวดรอบที่2นะครับ ซาวแล้วก็ดึงซาวนึงก็สะบัดนะครับเห็นไหมครับแป้งก็จะเนียนขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะ หมักต่ออีก1ชั่วโมงนะครับถ้าเราจะทอดวันนี้นะครับถ้าเราจะทอดวันนี้นะครับเราจะหมักต่ออีก1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งก็แล้วแต่อากาศนะครับถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวอาจจะชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าอากาศร้อนก็ประมาณ1ชั่วโมงนะครับค่อยมาปูนะครับแต่ถ้าเราไม่ทอดวันนี้นะครับเราจะต้องเก็บเข้าตู้เย็นนะครับเมื่อกาแป้งเสร็จนะครับเราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับถ้าเราไม่ทอดวันนี้นะครับ นี่ไม่ทอดวันนี้นะครับเราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับทาด้วยน้ำมันนะครับน้ำมันบางๆนะครับทาด้วยน้ำมันนะครับ การเก็บแป้งเข้าตู้เย็นนะครับเพื่อที่จะรักษาคุณภาพของแป้งเอาไว้นะครับ นะครับ ที่เก็บแป้งนะครับ ก็จะทาด้วยน้ำมันบางๆนะครับทาถุงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาติดถุงนะครับ อันนี้บอกหมดละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับ ตู้เย็นก็อุณหภูมิตู้เย็นนะครับก็จะประมาณ5องศา6องศา7องศาประมาณนี้นะครับ เพราะเราไม่ทอดวันนี้นะครับ เก็บเข้าตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับคือมาปูแป้งแล้วก็ขึ้นรูปนะครับ เราก็จะได้ปาท่องโก๋แบบนี้นะครับโอเคนะครับฝากติดตามตอนต่อไปนะครับ